เป็นไดหมอ เรื่องเมียบ่ให้นอนนำนี่เคลียร์ได้ละติ บ่ต้องมายุ่งนำดอก เรื่องเมียน่ะมันเคลียร์ได้ ที่มันเคลียร์ยากก็คือเรื่องหมู่นี่ล่ะ ได้หมู่ขี้ขโมยนี่ล่ะ บักเสี่ยวใหญ่ เป็นจั่งเป็นนี่ถือไซย่างสากก็สิบ่ได้ติ คิดว่าแต่สิมาลักปลาซั่นบ่ โอ้ย เฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้ ตาบ่มื่นติว่าเฮ็ดหยัง ถามดีๆ คือบ่ตอบดีๆ เมียบ่ให้นอนนำติ จั่งมาอารมณ์ค้างใส่หมู่ใส่พวก เฮ้ย เฒ่าสิตายแล้ว เมียโตไปไสเสี่ยว โตคือถามหาแต่เมียเฮาแท้ โตมักเขา ปอบเฒ่าเอ้ย นอกจากขี้ถี่แล้วยังขี้หึงอีก โตย้านเมียหลายที่สุดนี่ยามใดเสี่ยว ยามมันบ่เว้า <laughs> คือกันเลย เล่นให้มันคักๆ เด้อ ลายน่ะ พุ้นน่ะ เขามาลักสาปลาอยู่ทวนๆ อยู่เทิงสาพุ้น จะใส่เห็น แม่นไผมันคือสิกล้า เอ้า มาหยังแต่เช้าแต่เสี้ยวแท้โดนี่ มาเลาะหาเก็บผักบุ้งดอก บ้านเจ้าเอาไซติมาใส่ผักบุ้ง มันมาลักปลาติ ว่าอย่าเว้าบาปกันหลายแหมล่ะ ลักปงลักปลาไสโดนี่ ห่าเอ้ย หลักฐานมันชัดปานนี้ก็สิปฏิเสธอยู่เนาะ